สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับวันนี้คุณตาได้พาน้องถุงทองกับ คุณแม่มะนาวมาผูกไว้ที่ ด้านนอกนะครับผมมาผูกไว้อยู่ทุ่งนานะครับ แม่มะนาว นู่นเห็นอยู่ไกลๆเลยนะครับผม นู่นนะครับผมแม่มะนาว อยู่ไกลๆเลยครับ ส่วนลูกของเขาอยู่ตรงไหนเนาะลูกน้อย โอ้ลูกน้อยนอนอยู่ครับแม่แม่ ตาว่าจะไปหานะครับนู่นนอนอยู่ไกลๆนู่น นู่นครับผมนู่นดำๆเล็กๆนู่นนะครับผม อยู่ไกลๆเลยคุณตาว่าจะไปเอามา โอ้นอนอยู่สบายเลย ยังนอนสบายเลยไม่ไปไม่ไปรบกวนกันดีกว่า นู่นครับผม เห็นอยู่ไกลๆเลย ครับนู้นเห็นอยู่ไกลๆเลย <coughs> โอ้น้องนอนสบายมากลมเย็นดีนะครับผม อยู่ทุ่งนานะครับผม อยู่ทุ่งนานู่นเห็นไกลๆนอนอีกแล้วเมื่อคืนนี้สงสัยไม่ได้นอนเนาะ นอนอีกแล้ว เอาไว้อยู่ทุ่งนานะครับผมมาปล่อยเลี้ยงมาปล่อย อยู่ทุ่งนานะครับผม <coughs> นู่น แม่เขาก็ยืนเฝ้านะครับแม่แม่ คุณตาคงไม่เข้าไปใกล้นะครับผมคุณตาคงเข้าไปไม่เข้าไปใกล้นะครับ อ่าเดี๋ยวน้องจะตื่นเนาะ น้องนอนอยู่คุณแม่ก็ยืนเฝ้านะครับผม แม่ เอฟ ซี ครับ คุณน้องก็ยืนเฝ้านะครับโอ้คุณแม่ก็ยืนเฝ้าอยู่ นู่นนู่นเห็นไหมอยู่ข้างล่างดำๆยืนเฝ้าลูกเขา นอนแบบสบายใจเลย นอนในป่าหญ้าลมเย็นๆเนาะ อากาศเย็นๆอากาศดีๆ คุณตาว่าจะพาไปอาบน้ำ ไม่ยอมตื่นเลย เสียงเบาๆนะครับ โอ้นู่นตื่นแล้วตื่นแล้ว ลูกชาย โอ้ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วลูกชายน้อย คุณชายน้อยตื่นแล้ว คุณชายน้อยเอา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  ตื่นแล้วคุณตาก็มีอะไรมาฝากเด้อ ตื่นแล้วคุณชาย คุณแม่กับคุณชายตื่นแล้วมาลูกมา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 ลูกมามา มาแล้วมา มาแล้วมา คุณตาได้อะไรมาฝากครับสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน นี่คุณตาได้ข้าว เหนียวห่อมาฝากลูก แม่มะนาวด้วย ตาได้ข้าวเหนียวมาฝากเอาแม่มะนาว เอาลูกอ่ะ ของแม่มะนาวสวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีครับก่อน อืม นอนตื่นแล้ว <laughs> ดูตาสินี่ข้าวเหนียว เหนียวมาฝากเอาลูกปากเอาปากเลย เอาปากเลย เอาปากก็ลูกเอาปากสูง สูบุตร เอาปากก่อนอึบอึบ อึบดูทำดูทำ ดูมาทำตาสิ เจ้าเด็กน้อย เอา วันนี้เราจะเด็กน้อย ถอย มามา เอาจะเด็กน้อยเอ้ย มาเด็กน้อยเอ้ยนี่เอาแม่มะนาว เอาเอา เอาลูกอ่ะ แม่มะนาวเอา ลูกอ่ะฮ่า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  เอา อุ๊บ แม่มะนาว ตามมาเยี่ยมแล้ว มาจะพาไปเดินกินหญ้ามาลูกมามา มะนาวมา มาลูกมา มาละมามา มา มา มาพามาถ่ายยาแล้วมากินยาแล้ว มาเลยมามา มา มาโอ้อยากให้ไปเอาแม่มาด้วย โอ้ไม่ยอมมาอยากให้ไปเอาเรียกแม่มาด้วยอู้แม่เขาเรียกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาไปเอาแม่มาด้วยดีกว่า คุณแม่มะนาวเอาเอา เอาเอาคุณแม่มะนาวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณตาไปเอาออก ถอยลงถอย ถอยมา มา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  มา มานี่เลยมาเออ แสงแดด มาปล่อย ทานหญ้าอยู่ที่ทุ่งนา ลูกชายหนีแล้ว ลูกชายหนีแล้ว <laughs> โอ้มาทานหญ้าเล็มหญ้า โอ้เด็กชายถุงทอง เด็กชายพล กินเครือด้วย มาอยู่กลางทุ่งนานะครับมาปล่อยเลี้ยงอยู่กลางทุ่งนานะครับวันนี้ โอ้เป็นภาพที่น่ารักอีกแล้ว โอ้เด็กชายพล เด็กชายพลคนอุทัยโอ้เด็ก <laughs> เด็กน้อยเมืองอุทัย กินยาดีแท้ อร่อยนะ คุณตาก็มาปล่อยเลี้ยงนะครับ มาปล่อยเลี้ยงกลางบรรยากาศทุ่งนานะครับผม บรรยากาศเย็นๆลมเย็นๆลมสบายๆนะครับผม วิถีชีวิต <coughs> ของ คนเลี้ยงช้างนะครับวิถีของคนเลี้ยงช้างเราก็จะมาปล่อยบรรยากาศเย็นๆนะครับช่วงนี้ อ่านี่บรรยากาศเย็นๆคุณตาก็มาเลี้ยงอยู่ทุ่งนานะครับผม ทุ่งนาตอนนี้ฝนก็เริ่มตกบ้างแล้วนะครับหญ้าก็เขียวขจีดีนะครับผมหญ้าก็เขียว สวยนะครับพื้นที่บ้านเราครับผม ไทยหนุ่มน้อย มาลูกมา มาเลี้ยงก่อนเย็นๆนะครับผม อากาศเย็นๆเนาะอากาศเย็นๆดีๆ โอ้กินหญ้า อย่างแสบเลยเจ้าชายพลเบื้องเจ้าชายพลหน่อย ชายพล ก็กินเครือกินหญ้านะครับผมกินเครือกินหญ้า ตามทุ่งนาไร่นาเครือนะครับ ที่กินกินอยู่นี่เป็นเครือนะครับ ฝากแม่ๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ ติดตามกด subscribe ให้น้องถุงทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ